มีรายได้เสริมจากเฮ็ดนา
ครับ
เราก็ได้มี เอ่อ ขายกล้วยแหน่ขาย มื้อละห้าหกร้อยก็ได้อยู่
ได้อยู่ติแม่
จ้ะเก็บผักขาแหน่ผักอีตู่แหน่บักฟักแหน่
มือได้มือบอ
จ้ะมื้อจั่งบักเขือจั่งซี้สองของประจำหมู่บ้านที่เขาเจ้าใช้ก็มีผักอีตู่หัวจิงไค อืม ใบกะเพรา
โอ้ขายได้ทุกมื้ออันเนี้ย
จ้ะขายได้ทุกมื้อจ้ะ
โอ้ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้ก็มาพบกับนัดคนเก่าคนเดิมนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ช่องเกษตรที่จะนำพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสาน พิกัดวันนี้นัดก็พามาอยู่ที่บ้านบัวงามตำบลโพใหญ่ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ของคุณแม่นางนะครับที่เป็นเกษตรกรนะครับแล้วก็ทำเกษตรแบบผสมผสานปะปนกันไป เพื่อครอบครัวนะครับวันนี้นัดก็จะพาไปรู้จักกับแม่นางนะครับผู้ที่ทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับไปกันเลยครับสวัสดีครับแม่นางครับ
ดีค่ะ
ขออนุญาตแม่นางแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับแม่ชื่ออะไรครับ
แม่นางค่ะแม่นางบ้านบัว
แม่นางนะครับพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนแม่
บ้านบัวงามค่ะ
บ้านบัวงาม ตำบลโพใหญ่เนาะแม่เนาะ
โพใหญ่ค่ะ
อำเภออาจสามารถ
อำเภอพนมไพร
อำเภอพนมไพร
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัด ร้อยเอ็ดเนาะครับอ่ะวันนี้นัดนะครับ
ค่ะ
ก็จะขอให้แม่นางพาเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับว่า
ค่ะ
แม่เนี่ยมีการปลูกแบบไหนทำอะไรยังไงนะครับให้เพื่อนๆได้รู้จักเนาะ
ค่ะ
ว่าแม่ทำอะไรบ้างอ้าวอันนี้มันเป็นแปลงอะไรแม่
อันนี้มีมะเขือ ปลูกมะเขือ
เป็นมะเขือพันธุ์อะไรแม่
มะเขือเปราะค่ะมะเขือเปราะ
เป็นมะเขือเปราะกินกับน้ำพริกเราเนี่ยนะ
จ้าแกงได้
ครับ
ค่ะ
เอาแม่เฮ็ดมาจากปีแล้วครับ
เฮ็ด ปีนี้ปีที่สองค่ะ
ปีนี้ปีที่สองเอามาก่อนสภาพพื้นที่ตรงนี้มันเป็น
เป็นทุ่งนาค่ะ
เป็นทุ่งนาหมดเลยป่ะครับ
ค่ะ
เอาแล้วคิดยังไงแม่คือได้มาปรับเปลี่ยนพื้นนามาเฮ็ดอย่างนี้ล่ะครับ
ก็ ตอนแรกมันตรงนี้ที่มันไม่ทำนามันไม่ค่อยได้
อ๋อก็คือปลูกข้าวไม่ได้ข้าว
ค่ะ มันมันเละ จ้ะมันไม่ค่อยได้ข้าว
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอาดินจากข้างล่างขึ้นมา ถมที่ขึ้น
ครับ
ค่ะ
พื้นที่จักไร่ละแม่ที่ทำเป็นส่วนผสมผสานแบบนี้แม่
สามไร่ค่ะ
พื้นที่สามไร่
ค่ะ
โอ้ อ่ะไปพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า แม่ทำเป็นโซนเป็นแบ่งเป็นยังไงไปทางไหนดีแม่
ค่ะ อันนี้ก็อันนี้กำลังปลูกถั่ว
ครับ
ถั่วแตงกำลังจะขึ้นค่ะเปลี่ยน
โอ้พวกนี้ก็คือเป็นค้างแตงหมดเลยบอกครับแม่
ค่ะแตงอันนี้แตงนั่นถั่วค่ะจะปลูก
เป็น เป็นแตงอะไรครับแม่
แตงกวาแตงร้านค่ะแตงกวาแตงร้านค่ะ
อ๋อแตงกวาบ้านเราเนี่ยแหละเนาะ ที่กินกับน้ำพริกอะไรเนี่ยเนาะ
ค่ะอันนี้ถั่วค่ะกำลังขึ้น
ครับ
ค่ะ
ตัวฝักยาวเราเนี่ยบอกครับแม่
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเวลาเราเอาไปขายนี่แม่เอาไปขายที่ไหนยังไงล่ะครับ
เก็บไปขายตามบ้านเลยค่ะ
ตามบ้านก็บ่คู่กัน
จ้ะ
ขายจังไดล่ะแม่เป็นถุงบ่ครับ
บ้านอยู่ อยู่บ้าน แม่จะขายกับข้าว
โอ
แล้วก็เก็บไปวางขายหน้าบ้านเจ้าของค่ะ
้ อ๋อก็คือ
มี
ขายกับข้าวไปนำแล้วก็เอาห้องเราไปขายด้วย
จ้ะขายผัก ค่ะขายผัก
โอ้ดีแท้ล่ะ
มะเขืออย่างงี้ก็เก็บไป ขายอย่างเนี่ยใบหนึ่งผักอีตู่จั่งซี้ก็เก็บมัดๆแล้วก็วางขายหน้าบ้าน
ครับ ครับ ผักอีตูก็ขายได้
ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็
คือแนวของยากของกินเนี่ยแหละเนาะแม่เนาะ
จ้ะนี่ก็ฟัก
ครับ
ปลูกฟัก
เอาแม่ไปเอาแนวคิดการเฮ็ดมายังไงล่ะแม่
ก็ คือเราเรา ใช้จ่ายกินอยู่อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าปลูกเพื่อไว้ว่า เวลา ว่างๆก็มาเฮ็ดเราจะได้บ่ต้องไปซื้ออยู่สวนอยู่ตลาดนะคะ
โอ
อย่างอ้ย่างเราเฮ็ดกับข้าวขาย มะเขือฟักจั่งซี้เราก็เก็บมาแกงไว้ก็
ครับ เอาไปทำกับข้าวขายต่อยอดไปแปรสภาพเนาะ
จ้ะเป็นต้นทุน ค่ะ ค่ะเพราะว่าของตลาด้มันก็แพงอะค่ะ
โอ ครับเอาเฮ็ดดีแท้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ นี่มีตะไคร้ปลูกสลับกันกับต้นกล้วย
เอาแม่คือปลูกสลับอย่างนี้ล่ะแม่
จ้ะมันเวลาเวลาเรารดน้ำมันก็จะได้บ่ต้องรดหลายอย่างรดกล้วยมันก็ชุ่มไปนำกันน่ะค่ะ
ว่าเป็นอย่างบ่ครับ ครับ โอ
ตะไคร้นี่เราก็เก็บมาเฮ็ดกับข้าวแหน่แล้วก็มัดขายนำก็ได้นะคะ
้ รดน้ำครั้งเดียว
จ้ะ
ได้ทั่วสวนเลยคราวนี้
แม่นค่ะ เราก็ปลูก
แม่ไปเห็นมาจังได้ล่ะแม่ถึงได้มาเฮ็ดแนวนี้
อันบ่ได้เห็นนะคะเราคิดเฮ็ดเองอะค่ะ
โอ
คิดเฮ็ดเอง้ นี่ก็
คืออยากเฮ็ดอย่างอยากปลูกอะไรก็
ค่ะแล้วคิดคิดว่าอยาก
เฮ็ดตามใจเรา
แม่นเราอยากกินหยังเราก็ปลูกไป
ครับ
เหลือกินก็ขายจั่งซี้นะคะ
โอ้กล้วยที่ปลูกล่ะแม่กล้วยส่วนมากเป็นกล้วยอะไรอย่างไง
กล้วยน้ำว้าค่ะ
เป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเราเนี่ยแหละเนาะ
จ้ะ จ้ะ กล้วยน้ำว้าตลาดเขา จะมักซื้อ
ครับ ขายหวีจักบาทล่ะแม่
อืมมันก็แล้วแต่ค่ะคันหวีใหญ่หวีน้อยก็แล้วแต่ค่ะ
ครับ
เราก็ขายไป
ก็เริ่มต้นที่สามสิบบาท
ขายบ่แพง บ่ถึงนะ
ก็ถึงดิ
ที่
<laughs> เอาคือเห็นตามตลาดละสามสิบหรอสัน
อันนั้นอันนั้นคือ อันอันนี้เราขายส่งให้เพิ่นเราก็ขาย
โอ้
ขายยี่สิบ
ครับ
อืมยี่สิบจั่งซี้ล่ะยี่สิบสิบห้าแล้วแต่เพิ่นก็อาจจะไปขายต่ออีกเทื่อหนึ่ง
โอ้
อันนี้คือเราขายส่งให้
ออกจากสวนเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เออจังหวะต่อ
จ้ะ
จังหวะเอาตามตลาดคือสามสิบ
จ้ะ <laughs> ตลาดก็สามสิบ
<laughs> เอาน้ำที่เราใช้ดูแลล่ะแม่เราใช้เป็นพวกน้ำอะไรล่ะครับ
น้ำ น้ำบาดาลค่ะ
เป็นน้ำบาดาลน้ำเจาะบาดาลเนาะ
จ้ะ จ้ะเจาะบาดาลขึ้นมา
เอาลงทุนไหมไม่แม่ลงทุนไล่เป็นได้แม่ในการทำ สวนใช่ไหม
เออ มันมันก็ เริ่มต้นจากเจาะบาดาล
ครับ
สองหมื่นห้า
ครับ
ค่ะ แล้วก็มันก็ อันนั้นไปเรื่อยๆนะคะ
ค่อยๆขยับขยายเอา
แม่นค่ะเราบ่ได้
บางทีมันก็คือไม่ได้ตายตัว
จ้ะมันมันบ่ต้องลงทุนเทื่อเดียว
ครับ
ขายไปแหน่ก็ซื้อ อันมาเพิ่มมาเติมเอานะคะ
อืม
จ้ะ
ก็คือค่อยๆเพิ่มเติมแต่งเอา
อันนี้ก็ ค่ะ อันนี้ก็จะปลูก
เอาตั้งแต่มาเริ่มมาทำนี่แม่แม่ว่ามันมันดีหรือมันบอดีจังไดล่ะแม่
ดีค่ะ
ดีดิ
ค่ะ เพราะว่าเราก็ได้มีรายได้เสริมจากเฮ็ดนา
ครับ
เราก็ได้มี เอ่อ ขายกล้วยแหน่ขายพวกผักนะคะ
อ๋อ
ผักจั่งผักชะอมผักขานี่ก็เราก็เก็บขาย คนก็ซื้อดีอยู่ล่ะค่ะ
มีความสุข
แม่นค่ะ เวลาขายกับข้าวแล้วก็ออกมาสวนนี่ล่ะค่ะ
ครับ
จ้ะก็
เอาแต่ละมื้อนี่แม่ใช้เวลาเฮ็ดส่วนโดนปันไดไหม
เอ่อ จากสามโมงเช้าฮอดเที่ยงบ่ายโมงก็กลับไปเฮ็ดกับข้าวขายช่วงแลง
โอ้โห
เฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อ
ครับบ่ได้ใช้เวลาหลายปานนั้น
บ่ค่ะ ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะ
โอ้ ครับ
จ้ะ
ตามริมริมครอบครอบรั้วนี่แม่ก็ปลูกเป็นพวก
เนี่ย ผักชะอมผักขา
ชะอม
ค่ะ
หรือว่าผักขาบ้านเราเนี่ยแหละเนาะ
ค่ะ ข้างในนี่ก็เป็นหมากสีดา
ครับ
แต่ก็
เอาไปแม่ พาไปชมเนี่ย
อันนี้ก็แม่นต้นนั่น
อินทผลัมบ่แม่
อินทผลัม <laughs>
โอ้ก็ปลูกปลูกแซมไปเลยเนาะ
อันนี้ก็ ค่ะนี่ก็ส้มโอส้มโอ
โอ้ส้มโอบ่แม่เนี่ย
นี่ก็เออนี่ก็อันพุทราบักทัน
พุทรา
จ้ะอันนี้เป็นกล้วยหอม
เอาระยะการปลูกนี่ก็คือไม่ได้กะเกณฑ์อะไรบ่แม่
บ่ค่ะ อันนี้ก็ส้มโอนี่มันก็เริ่มมีหน่วย
อยากปลูกตรงไหนก็ใส่เลย ป๊าบ
เนี่ยมีหน่วย
ต้นทำนี้มีหน่วยแล้วตัวเนี่ย
จ้ะ เก็บไปสองลูกแล้วนี่ลูกที่สาม
บ่ครับ
ค่ะ
โอ้ส้มโอ
ค่ะส้มโอ
จักปีละแม่
อันนี้ปีที่สองของเขาค่ะ
ปีที่สองได้ลูกแล้ว
จ้ะ ได้กิน
เอา
อันนี้มัสยิดาจิมจูเก็บขายตลอดที่ช่วงนี้เขาจะเปลี่ยนใบ
ครับ ครับ
เปลี่ยนใบออกดอกใหม่เพราะว่าช่วงนี้เขาจะ
อ๋อเริ่มต้นฝน
แม่นค่ะ เพราะว่าปกติแค่เก็บขายได้ไปช่วงอันส่วน มองโซนนี้ก็สิได้เทื่อละสิบโล โซนนั้นก็สิได้สิบโลคือกัน อันนี้จะเป็นนั่นหงเป่าสือ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นจิมจู
โอ้
แรกๆก็คิดว่าปลูกกิน
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันเออตลาดเขาขายดีกันเลยเสริม
ปลูกกินเพื่อขายว่างั้นเถอะ
แม่นค่ะเหลือกินก็ขาย
<laughs> โอ้
เนี่ยค่ะ
เอาแล้วตามพื้นเนี่ยผมนัดนัดเห็นเนี่ยแม่เอาฟางคลุมเอาคลุมไว้ให้ยังล่ะแม่
จ้า มันมันจะได้แบบว่าดินบ่แห้งหน้าแล้งนะคะ
โอ
เพราะหน้าแล้งดินมันสิแห้ง
้ ครับ
เวลาเราเอาเฟียงมาปูนี่มันจะได้เป็นปุ๋ยนำแล้วก็เก็บความชื้นไว้
โอ้
ค่ะต้นกล้วยจั่งซี้คือกันค่ะ
ครับ
มันถ้าเอาดิน
ตอนนัดเห็นเนี่ยแม่คุมหมดทั้งแปลงเลยเนาะ
แม่นค่ะเพราะหน้าแล้งนี่ดินสิแห้ง
คุมไล่ปันได้ล่ะแม่ความหนาปันได้ไหม
อันก็แล้วแต่ล่ะค่ะปูปูไปเรื่อยๆค่ะ
บ่ โอ้
ปูไป
ตามความเหมาะสมเราเองนี่แหละ
จ้าจ้า
โอ้แล้วเวลาเรารดน้ำล่ะแม่
รดน้ำแล้วก็ปล่อยสายยางออกมาใช้ใช้เนี่ยท่อมันจะมีท่อเนี่ยนะรอบรอบรอบสวน
ใช้สายยางเอา ครับ
เวลานั้นเราก็เปิดสายยางปล่อยน้ำมา
อืม ครับ โอ้
อาทิตย์ละครั้ง แต่ถ้าต้นไม้เล็กก็สองวันสามวันรดที
ครับ โอ้เฮ็ดดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ นี่แหละ
เอาปะทางนู้น
จ้ะ
ก็มีอะไรหลากหลายเนี่ยเนาะ
อันนี้ก็มี
โอ้
อันนี้มี
แรงงานที่นี่มีจักคนละแม่
มีพ่อคนเดียว
โอ้เฮ็ดกันสองคน
<laughs> จ้า มีพ่อคนเดียว ไม่ได้ใช้แรงงานอะไรแล้วก็เนี่ยแกก็จะปลูกเสริมของแกไว้
ครับจ้างก็บ่ได้จ้าง
บ่อยค่ะ
แรงงานในครอบครัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ
อันนี้ก็จะเป็นน้อยหนาเป็นมะเขียบ
้ ครับ
ค่ะ
น้อยหน้านี่เป็นน้อยหน้าพันธุ์อะไรยังไงล่ะแม่
มันจะปลูกพันธุ์หยังแต่ว่าเป็นน้อยหนาหนังอันพวก
อ๋อน้อยหน้านั่งบ้านเรานี่แหละเนาะ
จ้าเนี่ย นี่แหละ นี่คือปีที่สองของเขานี่
โอ้
ค่ะ
ต้นงามเนาะ
ปีนี้ปีนี้เขาปีที่สอง
อันนี้เราเพาะเม็ดบอกครับแม่
จ้ะพอเม็ด
เอาเม็ด
จ้ะ
เอาเม็ดเลือจะกิน
เอาเม็ดเพาะ พอใส่ถุงไว้
ครับ
จ้ะก็เอามาลง
พอมันได้จักคืบหนึ่งก็เอามาฝังดิน
จ้ะอันนี้ก็ส้มโอคือกันนี่เก็บเก็บหน่วยไปแล้วนี่
เอาทำไม่ไหมนี่
เก็บหน่วย
คิดโดนปะไหนแล้วแม่คิดนานอยู่บ่ ก้อนที่มือลงมือเฮ็ดนี่ไหม
ก็ว่าโดน
<laughs> ว่า
จ้ะก็ว่าโดน
หรือว่าค่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อย
จ้ะคิดว่า ถึงหน้า มองช่วง แบบว่ามันบ่ค่อยเขามันบ่งาม มันเป็นดินทราย
อืม ครับ
จ้ะ ก็เลยว่าเอาถมดินขึ้นปลูกของกินดีบ่ก็เลย
โอ้
ลองเบิ่ง
เอาตะกี้แม่เฮ็ดอะไรอยู่ล่ะครับ ก่อนที่มาเฮ็ดแบบเนี้ย
ค่ะเฮ็ดนาค่ะ
เอาเป็นก็คือทำนาเป็นชาวบ้านทั่วไปไม่ได้ไปเฮ็ด
ทำนาเป็นทำนาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนั้นน่ะ
อ๋อครับ
จ้ะเหมือน
ไม่ได้ไปเที่ยวไปท่าที่ไหน
จ้ะ ทำนาแล้วก็ขายกับข้าวอยู่บ้าน
ครับ
จ้ะแล้วก็ ก็เลยคิดว่าอืมลองไปถมปลูกเบิ่งมันสิงามบ่เดี๋ยว
ครับ
อืมกับ
แล้วผล
จ้ะ
ตอบรับเป็นไง
ก็ดีค่ะ
ได้ผล
ค่ะ อย่างกล้วยอย่างเงี้ยเครือนึงแล้วก็ขายได้
โอ้ ครับ
อย่างอย่างเครือใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับแม่
อันมันหลายหลายหวีจังซี่ก็ได้อยู่สองร้อยหวีละสองร้อยเอ้ยเครือละสองร้อยบาท
โอ้ คือละสองร้อย
จ้ะอืม
โอ้
สองร้อยบาทสามร้อย
กล้วยน้ำหวานเนี่ยเนาะแม่เนาะ
จ้ะอันนี้มันโดนนั่นแดดตอนช่วงหน้าแล้ง
ครับ
แดดแห้ง
โอ
มันเลยบ่ค่อยอันนี้
้
ถ้าปกติเขาเจ้าจะมารับซื้อ
ครับ
จะรับซื้อไปบ่มขายเราบ่ได้ไปขายดอกกล้วย
ครับ เราค่ายกเครือไปเลย
แม่นค่ะ
เครือสองร้อยดิ
แต่ จะมื้อละสี่ห้าร้อยก็อืมแล้วแต่
แล้วแต่เพิ่นที่ไปเฮ็ดเอา
สี่ห้าร้อย
อู้แต่ละมื้อนึงนี่ได้เงินปันไดละแม่ขออนุญาต
ก็
ถาม
ถ้ามันเป็นช่วงจั่งบักสีดามันอันนั้นเราก็มื้อละห้าหกร้อยก็ได้อยู่
ได้อยู่ติแม่
จ้ะเก็บผักขาแหน่ผักอีตู่แหน่บักฟักแหน่
มือได้มือบอ
จ้ะมื้อจั่งบักเขือจั่งซี้สองสามร้อยจั่งซี้
โอ้ เอามีอะไรบ้างที่ขายได้ทุกมื้อ
ซุมื้อ มันบ่ค่อยบักก็มีผักขา แล้วก็มะเขือ
สลับกัน
ผักอีตู่
วันเว้นวันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ผักอีตู่นี่
คันว่าสี่ทุกมื้อเลยมันก็
แม่นคือเราเก็บไป
<laughs> เนาะ
เราเก็บไปวางขาย
สลับกันเนาะ
ของของประจำหมู่บ้านที่เขาเจ้าใช้ก็มีผักอีตู่หัวจิงไค อืมใบกะเพรา
โอ้ขายได้ทุกมื้ออันเนี้ย
จ้ะขายได้ทุกมื้อจ้ะ
โอ
เจ้าก็มาซื้อทุกมื้อใส่แกงใส่หยัง
้ ขั้นต่ำก็สามร้อยละ
จ้ะ จ้ะผักขา
ครับ
จ้ะ
โอ้ ดีเนาะแม่เนาะ
กล้วยนี่ขายหน่อก็ขายค่ะ
ครับ
หน่อ
ขายนอเราไปขายจังไดล่ะแม่
เพิ่นสิมาซื้อเองค่ะสี่หน่อร้อย
สี่นอร้อย
จ้ะ
ตกนอละสาวห้า
แม่นค่ะ
อู้
ตลาดเขาเจ้าจะสามหน่อร้อยแต่แต่เราขายสี่หน่อร้อย
ครับ จากส่วนเนาะ
จ้ะเพิ่นก็มาซื้อ
ครับ
ผู้เพิ่นปลูกใหม่ผู้เพิ่นเฮ็ดสวนใหม่มาซื้อประจำ
ครับ โอ้สุดยอดแม่
จ้ะ
เอาก่อนจะจากไปแม่มีอะไรฝากถึงคนที่กำลังอยากจะเฮ็ดแบบแม่อยู่เนี่ย
อือฮึ
แต่ว่ายังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ที่บอกเพื่อนว่ายังไงดีเริ่มต้นยังไง
ก็ เริ่มต้น จั่งใดดี ก็ ถ้าถ้าเราบ่มีหยังเฮ็ด
ครับ
ถ้าเรามีที่ว่าง เราก็ลองเฮ็ดเบิ่งถมที่ขึ้นก็บ่ต้องหลายก็ได้
ครับ
จ้ะ ก็เจาะน้ำบาดาลถ้าเรามีอยู่ใกล้บ้านก็เป็นไฟเนาะบ่ต้องใช้
ครับ
อั่นโซลาร์เซลล์มันก็สิประหยัดไป
อื
จ้ะแต่ว่าโซลาร์เซลล์
ม ปัจจัยสำคัญเนี่ยคือน้ำแน่น้อย
แม่นค่ะ
แน่ๆเลย
ค่ะถ้าเฮ็ดสวนต้องมีน้ำค่ะ
ครับ
ไฟบ่สำคัญต้องมีน้ำ
ต้องมีน้ำ
น้ำเดี๋ยวนี้เขามีโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับ
อืมสองแผงมันก็ขึ้นแล้วล่ะ
โอ้
จ้ะถ้าเราใช้แต่น้ำ
ครับ หาทุนมาเจาะน้ำเพราะส่วนมากทุกคนก็จะมีพื้นที่อยู่แล้ว
แม่นค่ะ จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
โอ้ก็ลงทุนบ่ไหลดอกเนาะแม่เนาะ
จ้ะค่อยค่อยเฮ็ด
ครับ
จ้ะ
โอเคครับผม
จ้ะ จ้ะ
ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัดจะพาไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้ที่ไหน วันนี้นะครับนัดกับคุณแม่นางก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับแม่นางครับ
ค่ะ ค่ะ